Patong Fight Night ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคมนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับความโหดข้ามสายพันธุ์ ความมันไร้ขีดจำกัด เปิดหัวด้วยคู่แรกของรายการนะครับ ห่วงโซ่กับมูฮัมหมัด เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก 140 ปอนด์เท่ากันครับ ส่วนสูง 175 ต่อ 174 โอ้โห ปาดหัวตัวเท่าเลยครับ อายุ 23 ต่ออายุ 21 นะครับ 21 ไฟต์ชนะ 17 แพ้ 4 ครับ ในขณะที่มูฮัมหมัดนั้น 16 ไฟต์ชนะ 11 แพ้ 5 ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเลยครับ นี่คือคู่เปิดหัวป่าตองไฟท์ไนท์นะครับ โดยฝีมือของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึก พัฒน์บุรีนะครับ มีบอสพัฒน์นะครับ แสนสดา ลูกบ้านใหญ่นั้นเป็นมือโปรผู้ช่วยครับ เรากำลังติดตามชมการถ่ายทอดสดจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 นะครับ โดยถ่ายทอดสดจากสนามมวยป่าตอง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านพลเอกกิติ สมสนั่นนะครับ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ขอบคุณท่านโสภณ สุวรรณรัตน์นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ขอบคุณท่านธีรพงษ์ ช่วยชูครับ ปลัดจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ขอบคุณท่าน ผอ. ธนาวุฒิ เพชรละนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตครับ ที่ให้การสนับสนุนป่าตองไฟท์ไนท์ด้วยดีเสมอมาครับ ย้ำกันอีกครั้งว่าสนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยนันท์ สุทธิกุล เรามีมวย 5 วันครับ ใน 1 สัปดาห์นะครับ วันจันทร์ศึก PK1 Monday Night โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ต หรือว่านิพนธ์ วิชัยดิษฐ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน พฤหัสบดีครับ Patong Fight Night โดยหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึก พัฒน์บุรีนะครับ ช่อง 5 ถ่ายทอดสด วันเสาร์ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานนะครับ และปิดท้ายที่วันอาทิตย์ครับ ป่าตองคอมแบทครับ โดยโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึก พัฒน์บุรีนะครับ ภายใต้การสนับสนุนโดยท่านนายกวรรณยุทธ สุทธิกุลครับ นายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ ยกที่ 1 ของมวยคู่ที่ 1 ของรายการนะครับ ห่วงโซ่กับมูฮัมหมัดครับ นักชกจากโมร็อกโก ห่วงโซ่นั้นขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของเพลงเข่านะครับ ในขณะที่มูฮัมหมัดนั้นมีหมัด วางซ้ายครับห่วงโซ่ โอ้โห 1-2 ของมูฮัมหมัดครับ ลำตัวสลับใบหน้า แต่หลวมเข้ามานี่เจอเข่าซ้ายนะครับ ห่วงโซ่นั้นประเภทมาเรื่อยๆ เรียงๆ แต่เหมือนกับจะหมดไม่หมดครับ ขุนเข่าตุ้งติ้ง เอาละครับ วางแข้งขวา เจอหมัดขวาสวน พยายามจะเน้นที่หมัดนะครับ มูฮัมหมัด พยายามจะเล่นงานฐานล่างกับห่วงโซ่ เฉยไม่ได้แล้วครับ เพราะมูฮัมหมัดนั้นเปิดเกมตั้งแต่ยกแรกครับ ดูครับ วุฒิพัฒน์ ชุมขุนไม่ต้องเตือนเลยครับกรรมการ ขยับโยก หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ หมัดแม่แต่ยังไม่โดนนะครับ ระบบการป้องกันตัวของห่วงโซ่ยังดีอยู่ครับ หลวมมานี่มีแข้งซ้ายหน้านะครับห่วงโซ่ ขยับเข้ามา โมฮัมหมัดพยายามจะเน้นที่พยายามจะปักศอกครับ มวยหมัดไม่เข้าทางห่วงโซ่เลยครับ จะโดนโอนไปเอียงมาแต่ไม่ลงครับ
ต้องบอกว่าหายไปนานนะห่วงโซ่นะ ไปรักษาตัวอาการบาดเจ็บครับ ตอนนี้กลับมาแล้วครับขุนเข่าตุ้งติ้งของจริงครับ
นี่ดาราของ Patong Fight Night แหละครับ ห่วงโซ่ ลูกชายของ ยอดน
ขุนเข่ายากันยุง
ยอดนภาลูกทัพฟ้า
ครับผม คุณพ่อนี่
อ๋อแล้วก็ล็อกในได้เสียบด้วยซ้ายเลยครับ โมฮัมหมัด พยายามจะขยับหาช่องต่อยหมัดแล้วครับพยายามจะเน้นที่หมัดครับเจอแข้งขวาสวน โอ้โหดูครับแลกกันตั้งแต่ยกแรกนะครับ
ของเราไม่ต้องอู้หู spinning wheel kick ครับ มากึ่งกึ่งจระเข้ควาดหางนะครับ
โอ้โหหลากหลายเหลือเกินครับมูฮัมหมัด ห่วงโซ่ไม่สนแล้วครับเพราะ แกเจอกับมวยต่างชาติมาบ่อยนะครับห่วงโซ่
แล้วแกนิ่ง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 ครับ นี่ประเภทน้ำนิ่งไหลลึก
เรื่อยๆมาเรียงๆแต่โอ้โหแต่ต่อยได้5ยกนะครับบอกให้ฟัง นะครับห่วงโซ่นี่ต่อยได้5ยก โมฮัมหมัดมีดีหรือเปล่าครับพยายามจะตัดล่างครับโมฮัมหมัด กระแทกหมัดยับซ้าย ดูพยายามจะใช้ซ้ายนำเลยครับโมฮัมหมัด
ห่วงโซ่ลูกศิษย์หมดยกครับหมดยกหมดยกก่อน
มาดูภาพช้าๆนะครับจังหวะต่อยหมัดของโมฮัมหมัดนี่ครับตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยขวาตรงแล้วพยายามจะเติมด้วยแข้ง หันมาหมุนมา360องศานี่เจอแข้งของ ห่วงโซ่ห่วงโซ่อัดด้วยเข่าซ้ายครับ นี่ก็พยายามจะปักศอก แล้วตบด้วยฮุกขวาเติมด้วยซ้าย ห่วงโซ่บอกไม่เป็นไรจังหวะตัดล่างและเติมด้วยหมัดห่วงโซ่ล็อกในได้เหน็บด้วยเข่าขวาเหน็บด้วยเข่าซ้ายครับ โอ้โหแลกกันสนุกจริงๆครับ
Ladies and gentlemen, it's the next competition World Championship Patong Fight Night is weight 149 pound between the warrior from Thailand and the warrior from Saudi Arabia. เอาละครับคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ป่าตองไฟท์ไนท์ในพิกัด 149 ปอนด์ครับระหว่างเพชรอรุณสวนน้ำทานคีรีครับจากกระบี่เจอกับอดุลลาซิสคาเมลครับซาอุดิอาระเบีย และก็ขอขอบคุณครับมิสเลียน from Ireland show the champion belt. Thank you very much. Thank you.
เขามาแล้วครับเจ้าชายนะครับ เขาบอกว่านี่ มีเชื้อราชวงศ์ของจริงแล้วครับ แล้วก็รักมวยไทย ทุ่มเทชีวิตมาฝึกมวยครับ โอ้ต้องชื่นชมในหัวจิตหัวใจของอับดุลลาซิกนะครับ ยกที่2ครับวุฒิพัฒน์ชมขุนสับมือให้ชก ห่วงโซ่ไม่หนีแล้วครับ โมฮัมหมัดขยับเข้ามาพยายามจะลงล่างก่อนครับโมฮัมหมัดเอาแล้วครับเกี่ยวได้พยายามจะตัดล่างแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา ยังตัดไม่ลงครับห่วงโซ่วางซ้ายเบียดเข้ามาครับทิ้งด้วยหมัด1 2 3โอ้โห แม่แกต่อยนี่หวังผลเลยครับโมฮัมหมัดดูครับ
แต่ว่าห่วงโซ่นี่แม่ เฉยๆครับ ไม่รู้แกไม่รู้เจ็บหรือไม่เจ็บครับ ประเภทเก็บอาการครับห่วงโซ่
ต้องบอกว่าหนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วแหละครับห่วงโซ่เจอกับมวยหมัดแน่ หน้าโอนไปเอ็นมาหน้าสะบัดเป็นลำตัดไม่ประยูนแต่ก็ยังเดินลุยครับ
ลูกศิษย์ของสายฝนส.สุกัญญา แข้งผีดิบครับ
อาจารย์นั้นมีแข้งซ้ายที่ฉวัดเฉวียนแล้วครับ แต่ห่วงโซ่นั้นมวยเข่าครับบู๊
คุณพ่อบอกว่าผมทำไม่ได้ครับลูกเอง ต้องให้เจ้าสายฝนดูแลครับ
<laughs> แล้วครับ ขยับเข้าหาแล้วครับห่วงโซ่ พยายามจะเบียดมาวางซ้ายแม่จังหวะตัดล่างไม่ลง เจอแข้งขวา โอ้ห่วงโซ่นี่เวลามานี่แกมาเป็นชุดเหมือนกันครับ อ้าวพยายามจะศอกกลับครับ
ดูหน้าตาแกเฉยๆจริงครับจิ้มแล้วเสียบครับ ถือว่าชกโอ้ยเจอมากแม่
พยายามจะลงล่างแล้วขยับเข้ามาวางซ้ายครับห่วงโซ่ เอาแล้วครับทิ้งด้วยหมัด1 2 3 4ครับโอ้โห ฉวัดเฉวียนเหลือเกินครับหมัดของโมฮัมหมัด แข้งซ้ายมา ห่วงโซ่ขยับโมฮัมหมัดทิ้งด้วยหมัด1 2 3 4โอ้โห หวังผลจริงๆครับหมัดของโมฮัมหมัด
ต้องบอกว่าวัดกันที่การยืนระยะเลยครับ ล็อกมาครับ ตีครับ
เอาละครับนอกกับในนะพี่อ้นนะ ต้องจับให้ติดจับให้อยู่ครับ
พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับห่วงโซ่วางซ้าย เจอแข้งขวาสวน นี่ครับโดนไม่โดนนี่แกเหมือนเดิมครับโอ้โหโดนหมัดซ้าย เอาแล้วครับพยายามจะลงล่าง โมฮัมหมัดถีบซ้ายไว้ห่วงโซ่เบียดเข้ามา
เขาบอกว่าเจอห่วงโซ่นี่อย่าหมดให้เห็นนะ แต่ว่าแกหายไปหลายเดือนนะ
อยู่ที่สภาพร่างกายแล้วครับการยืนระยะ ขยับเข้ามาเกี่ยวได้เสียบด้วยเข่าซ้ายทันทีครับและจังหวะวงในขวางหน้า โอ้โหแลกกันตั้งแต่ยกแรกแล้วครับ นี่คู่เปิดหัวป่าตองไฟไนท์ครับไม่เคยสร้างความผิดหวังให้กับแฟนมวยวางซ้ายพยายามจะลงล่างครับโมฮัมหมัดเจอแข้งซ้ายของห่วงโซ่ห่วงโซ่เสียบด้วยเข่าขวาเอาละครับขวางหน้าได้หมดยกครับโอ้โหกำลังเดือดทีเดียว
สักครู่ครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับตบหมัด1 2 3ครับและตีด้วยหมัดฮุกครับ นี่ครับฮุกขวาครับ โอ้โห แยบแล้วก็เสียบครับแยบซ้ายแทงซ้ายครับ
นี่คือสไตล์ของห่วงโซ่ครับ โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับ นี่ครับฮุกซ้ายของโมฮัมหมัดครับโดนนะครับหัวซุกหัวซุนเหมือนกันแต่อาการไม่มีให้เห็นเลยครับห่วงโซ่ เดินทางเข้าสู่ยกที่3นะครับ
ครับมาดูยกที่3ครับ สองยกนี่ผัดกันได้ผัดกันโดนก็มาทั้งหมัดทั้งศอกครับ ห่วงโซ่ก็พยายามจะล็อกโดนจับทุ่มเททิ้งเลยครับ
โอ้ แข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆครับโมฮัมหมัดโซทีบขวาเดินต่อครับ อย่างที่เอฟบอกแล้วครับท้อนั้นมีไว้ให้ลิงถือขยับมาปักด้วยศอกขวาครับโมฮัมหมัดห่วงโซ่ล็อกในได้ แล้วก็พยายามจะเน้นแล้วครับวงใน
จับได้ต้องตีครับ จับไม่ตีกรรมการแยก นี่ครับจิ้ม
วางซ้ายครับ มีอาวุธนำนะครับห่วงโซ่ล็อกในได้ตีมูฮัมหมัด พยายามอ้าวโอ้โหพยายามจะใช้เหลี่ยมครับ หากเขาเราลงไปอยู่ข้างล่างครับ เดินต่อครับห่วงโซ่วางซ้ายเจอหมัด ล็อกในได้ กดมา ตีด้วยขวาแล้วโหนตัวขึ้นไปเลยครับ
โอ้โหครับงานนี้ครับ วัดกันที่การยืนระยะเลยครับ ตวัดสูงครับมูฮัมหมัดเอ้ยอ้าวมูฮัมหมัดเอ้ยเสียบครับนี่
โอ้ลูกเก่งของห่วงโซ่เลยครับ ล็อกคอแล้วเสียบล็อกคอแล้วตีล็อกคอแล้วเด้งครับ มูฮัมหมัดยังมีหมัดที่อันตรายนะครับ มูฮัมหมัดโยกพยายามจะลงล่างก่อนครับ แล้วพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายเจอแข้งซ้ายสวนขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวายังไม่โดนครับ เอาแล้วห่วงโซ่โอ้โหดูตาแกครับ จ้องเขม็งเกี่ยวได้เสียบด้วยซ้ายพยายามจะกระชากเหลี่ยมครับมูฮัมหมัด
ห่วงโซ่ก็ต้องเดินตลอดนะครับหยุดไม่ได้นะครับ หยุดนี่มูฮัมหมัดได้ออกอาวุธนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเดินต้องจิ้มนี่แหละครับ
โอ้โหล็อกในได้ตีด้วยขวาเอาละครับมูฮัมหมัดพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา ห่วงโซ่เดินหน้าต่อดึงแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายโอ้โห ฟรีคิกไปดอกหนึ่ง
อย่าหันหลังให้คู่ต่อสู้ครับ โดนทำโทษเลยครับเดินต่อครับห่วงโซ่ครับ
เอาล็อกในได้ อาชีพของเขาเลยครับโอ้พยายามจะสวนด้วยศอกขวาครับมูฮัมหมัดห่วงโซ่ขวางหน้าตี สมฉายาขุนเข่าตุ้งติ้งเลยครับ
แกเดินดุ้งดิ้งตุ้งติ้งครับ ไม่ใช่เดินแข็งแรง
แต่แฝงไปด้วยอันตรายนะครับ
<laughs>
แทงแต่ละดอกแต่ละทีนี่เจ็บเหลือเกินครับ เอาละครับโอ้โหโดนหมัดอ้าว โต้โดยขวาคืนได้ขวามา พยายามจะเน้นซ้าย
จะเดินช้าไม่ได้ครับต้องเดินเร็วๆ นี่ครับ หมดยกที่3ครับ
มาดูจุดเกิดเหตุครับจังหวะล็อกในพยายามจะโหนตัวขึ้นมานี่ครับยกและเททิ้งเลยครับมูฮัมหมัดแสดงถึงพละกำลัง แต่ห่วงโซ่จิ้มหมัดระวางซ้าย นี่ครับล็อกได้แล้วเสียบด้วยซ้ายกดลงมาครับตีด้วยขวาครับโอ้โหพยายามจะเน้นเลยครับดึงแล้วหวดด้วยแข้งซ้ายคืนครับ lean back ครับโอ้โหเจอหมัดขวาแต่ก็คืนด้วยแข้งขวา แลกกันสนุกเลยครับ นี่คือคู่เปิดหัวครับ นี่ครับสายฝนครับอาจารย์ เด่นดนัย เด่นดนัยเล็ก ตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อเด่นดนัยเล็ก เพชรดนัย พ่อนั้นชื่อเด่นดนัย ขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงให้ห่วงโซ่นะครับ เอาละครับยกที่4ครับ
เอาละครับมาดูอันซีเลยครับ
นี่แกเดินตลอดนะห่วงโซ่ เดินช้าเดินเร็วเดินตลอดแล้วมีแข้งซ้ายแข้งซ้ายครับมาแล้วครับแข้งซ้าย มีอาวุธนำนะครับ ใหม่ๆนี่แก ตะครุบอย่างเดียว
ใช่ เริ่มมีประสบการณ์ครับ เริ่มมีประสบการณ์ครับการออกอาวุธ พยายามจะเลือกเหมือนกันครับ
โอ้โหพยายามจะเล่นงานด้วยหมัดแล้วครับเจอแข้งซ้ายสวน ห่วงโซ่เบียดเข้ามาวางซ้าย นี่ครับแกเริ่มที่จะอ่านคู่ต่อสู้ออกนะครับห่วงโซ่ ก่อนหน้านี้นี่ไม่สนแล้วครับลุยอย่างเดียว ตอนนี้นี่เริ่มที่จะออกอาวุธดูครับแข้งซ้ายนี่อ้าวเจอตัดล่างครับโอ้สวยงามครับลูกนี้ของมูฮัมหมัด
เอาละครับไปเดินช้าไม่ได้นะครับ เนี่ยขวางแล้วตีครับเสียบมา ขวางนี่มูฮัมหมัดได้หายใจหายคอครับต้องถึงตัวครับ
วงในนี่ตีโชว์แล้วครับเสียบซ้ายแล้วเด้งด้วยเข่าขวาครับ เด้งนี่เด้งแบบเสือเขาโค้งเลยครับ กลางปีน้อยเมืองชัยภูมิในอดีตครับ โอ้โหเสียบด้วยซ้าย
แกบอกว่าไปโดนไปโดนครับ กรรมการบอกขยับเข้าที่หน่อยขยับเข้าที่ครับ ไปบอก
ขอโทษขอโพยกันครับ แล้วก็ว่ากันต่อครับ ต้องบอกว่าไม่ตั้งใจเลยครับแข้งขวาของห่วงโซ่มา พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับมูฮัมหมัด ห่วงโซ่วางแข้งขวาวางซ้ายทิ้งด้วยหมัด 1-2 โอ้โหมูฮัมหมัดพยายามจะโต้ด้วยหมัด
เอาละครับเดินต่อครับห่วงโซ่ครับเกียร์ถอยไม่มีครับมีเกียร์เดียวเสียบครับ
ก้าวขวาแล้วเสียบซ้ายนี่คือ signature ของแกแล้วครับ ดึงนิดนึงขยับเข้ามาเจอถีบวางแข้งขวาโอ้โห เนื้อเนื้อเลยครับแข้งขวาของห่วงโซ่ ซ้ายมา เดินต่อครับห่วงโซ่ไม่สนแล้วครับ ดูก็ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมครับล็อกในได้ตีด้วยซ้ายแล้วหมุนเหลี่ยมตีด้วยขวา
เดินต่อครับเดินต่อครับ <laughs> มีเกียร์เดียวอยู่แล้วครับซ้ายครับโอ้เจอหมัด 1-2 แลกหมัดครับนี่ครับมือต่ำก็โดนครับโอ้โหอ้าวอ้าวตบหมดยกครับโอ้โห
โอ้โหเดือดจริงๆครับ
เผลอไม่ได้ครับ
มาดูจุดเกิดเหตุนะครับพยายามจะเน้นที่หมัดและวางแข้งซ้ายครับแล้วทิ้งด้วยหมัด เจอแข้งซ้ายสวนครับแลกกันสนุกเลยครับ แต่นี่ครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ พยายามจะทิ้งด้วยหมัดเอาแล้วครับโดนนะครับห่วงโซ่ไม่ใช่ไม่โดนครับนี่ครับ เอาแล้วครับโดนแต่โอ้โห ดูครับ หัวใจนี่ต้องบอกว่าเกินร้อยแล้วครับเด็กคนนี้
วันนี้ต้องบอกว่าแฟนมวยให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะพี่อ้นนะ Patong Fight Night ครับ
ทุกค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับ
วันนี้แฟนมวยหนาตาเลยครับ
นี่คือบรรยากาศสดๆจากสนามมวยป่าตองครับภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยนันท์สุทธิกุลนะครับ เราจะเห็นภาพนี้ทุก ค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับ
ไม่เกี่ยวว่าหน้าโลหน้าฮานะพี่อ้น ถ้าหน้าฮานี่ตีตัวยืนอย่างเดียวครับ
<laughs> เอาละครับยกสุดท้ายครับ Houngzo หรือว่าโมฮัมหมัดครับจะได้รับการชูมือ Houngzo ยังคงเบียดเข้ามาโมฮัมหมัดก็ไม่หนีเลยครับเอาละครับแข้งขวาเจอหมัดล็อกในได้วางแข้งขวาเจอแข้งซ้ายสวนพยายามจะเน้นที่หมัดครับวงในขวางได้ ตีด้วยซ้ายตีด้วยซ้ายครับ
โอ้โหครับ ถือว่าผลัดกันได้ผลัดกันโดนนะ
ขยับ
มีผ่อนเกมบ้างครับมีผ่อนเกมครับ ปกติแกจะผ่อนเกมไม่เป็นนะพี่อ้นนะ
เอาละครับ ขยับโยก โมฮัมหมัด พยายามจะทิ้งด้วยหมัดแล้วครับ Houngzo ไม่หลุดไม่หลวมไม่เห็นแล้วครับเพราะช่วงปลายยกที่4นั้นเป็นบทเรียนเลยครับ
เกือบไปแล้วครับต้องบอกว่าเกือบไปแล้วครับ
แต่เรื่องท่าทรหดของแกนี่ตั้งแต่ผมบรรยายนี่ผม สัมผัสได้นะครับว่า Houngzo นี่ประเภทใจเกินร้อยนะครับ ไม่โดน จังจังจริงๆนี่ ลงยากครับ
หัวใจเกินร้อยครับ
บางครั้งโดนคู่ต่อสู้นี่โอนไปเอ็นมาพอคว้าติดนี่ก็เตียวเตียวครับ เอาแล้วครับ
ออกมาเล่นฝีมือบ้างครับเดี๋ยวเขาบอกว่าแหมผม เล่นฝีมือไม่เป็น
เอาโอ้โห มาแล้วครับ
นี่
แม่หมัดของมูฮัมหมัด ประมาทไม่ได้แล้วครับ โอ้โห เอาเจอแข้งซ้าย
พยายามออกซ้ายครับ นี่ครับอีกคนก็ตบด้วยหมัดครับโอ้โดนเตะครับว่าไงครับมูฮัมหมัด คนนี้โดนแข้งนะครับ
โดนแข้งนี่ไม่ผิดกติกาแต่
โอเค อันนี้จุ๊บสักทีหนึ่งครับ
<laughs> ให้กำลังใจครับ
ไอ้นี่แหละครับนี่
วิญ ญาณของแสงเทียนน้อยเข้าสิง
แหละครับที่ชื่อ Houngzo ครับ ทางลูกพี่บอกแกใช่นะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะพี่อ้นนะ
ขยับ ทีบ โอ้โหพยายามจะสาวหมัดเข้าใส่ครับโมฮัมหมัด
อ้าว
จังหวะวางแข้งซ้าย พยายามจะเบียดแล้วครับโมฮัมหมัด
เอาละครับ
โยก
อยู่ในช่วงปลายๆเลยครับอยู่ในช่วงปลายๆ
โยกเข้าหาแล้วครับ Houngzo คือไม่เดินก็ไม่หลวมแล้วครับวางแข้งขวา โมฮัมหมัด ว่าไงขยับ มาเวลาแกออกหมัดแต่ละดอกแต่ละทีนี่ได้เสียวแล้วครับโมฮัมหมัด
จังหวะออกหมัดนี่น่ากลัวนะครับต้องบอกว่าน่ากลัว เอาละครับ เริ่มจะผ่อนเกมเหมือนกันเอาแข้งมาครับแข้งคืน
ครบ 5 ยกครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ โอ้โหนี่ครับ ได้รับเสียงตบมือจากแฟนมวยลั่นสนามเลยครับแพ้ชนะไม่เป็นไรเรื่องของเกมกีฬาครับ ที่สำคัญนั้นถ้าคู่คี่สูสีนี่ต้องยกผลประโยชน์ให้กรรมการแล้วครับนี่ครับจังหวะวางแข้งขวาแข้งซ้ายของห่วงโซ่แล้วทิ้งด้วยหมัดขวา มูฮัมหมัดพยายามจะสาวหมัดเข้าใส่เลยครับ แต่โดนแข้งขวาของห่วงโซ่ขยับเข้ามานี่ครับพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายนะครับแต่ห่วงโซ่ก็คืนด้วยแข้ง นี่ครับจังหวะตัดล่างของห่วงโซ่นะครับ เป็นงานฟับใน มูฮัมหมัดฟ้องเลยครับ ให้กำลังใจครับ
Ladies and gentlemen, after five round in section and the referee ยาศาสตร์คนเรียนโสพลหมานมิและ and พิไลวันกาญจนะ Give the winner 49 in route 47. The winner by unanimous decision and the winner Red corner. And congratulations again for the winner, Houngzo Tiger muaythai.